เอามาเริ่มกันใหม่ก็ได้คุณผู้ชม อ่าเรา เทเอาน้ำมันไปข้างนู้นก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันมันจะออกมา นี่มันแกะแบบนี้นะคุณผู้ชม นี่แกะแบบนี้นะ เดี๋ยวยกนี่หน่อย ยกนี่หน่อย มันรั่วแล้วมันรั่วแล้ว รั่วก็ไม่เป็นไร ไม่ใช่หรอกผมขี้เกียจถอดตรงนี้นะคุณผู้ชม อ่ะถอดก็ถอดเดี๋ยวเอาน้ำมันออกหมดก่อนก็ได้อ่ะ เอามาให้มันลงมาเลยเนาะ มันเหลือไม่เยอะหรอกครับน้ำมันเหลือนิดเดียว เพราะมันอยู่ในถังนิดเดียว เออคว่ำแล้วนะ ไม่เหลือไม่เยอะนะครับน้ำมันนิดเดียว ย้าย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  ออกมาออกมา อย่าให้มีแสงไฟนะคุณผู้ชมแบบนี้นะระเบิดแน่นอนนะครับคุณผู้ชม ผมเปิดแล้วให้มันไหลออกมา เอาปิดก่อน ได้เทใส่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม หากลวยหากลวย มีกระแสกระแสกระประกายไฟนะเป็นเป็นเรื่องแล้วคุณผู้ชม ออกให้หมดเลย ผมว่าดึงสายยางดีกว่าง่ายดีเนาะ อืมให้หมดเลย โอ้ว่าเยอะมาเยอะนะผู้ชมดูก็เยอะเหมือนกันนะนะโอ้เป็นเรื่องนะ เกือบร้อยซีซีนะ นั่น ว่าไม่เยอะไม่เยอะนะผู้ชม ฮะ เป็นเรื่อง นั่น เอาหมดละเอา หมดเกลี้ยงละ เรามาแกะดูตรงนี้อย่าให้มีประกายไฟนะมีประกายไฟแล้วก็ สุดยอดแล้วคุณผู้ชม เอาไหนไปไหนละอันนี้ลูกยาง เราแกะตรงนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยให้มันอยู่ไซส์นี้ก็ได้นะตอนนี้มันเปิดอย่างนี้นะเดี๋ยวเราประกอบเข้าไปเราก็จะได้จดจำ เนี่ย โอ้โหมันแข็งนะผมว่านะ อืมสุดยอด มันคงครั้งแรกมั้งเนี่ยมันซื้อติดเครื่องมานะครับมัน มันก็เสียได้นะคุณผู้ชมข้างในไว้นี่นะ ให้ให้มันอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเวลาประกอบมันจะได้ จะได้ใส่ไม่ผิด ถ้าใส่ผิดมันก็รั่วนะคุณผู้ชม ดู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  น็อตแน่นกึกเลยนะนะ มือกดไว้ครับเพราะเดี๋ยวมัน มันมีสปริงมันจะ มันจะกระเด็นหาย บ้า ยังออกไม่สุดนะ ยังออกไม่สุด ติดนิดหน่อย ใส่นี่ไป เนี่ย เนี่ยเอาวางอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะจำไว้นะครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมดูข้างใน หน้าตามันนะ เดี๋ยวก็ดูว่ารูเล็กอยู่ตรงไหนรูเล็กอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมนะ เอาแล้วเราเปลี่ยนก็ เอามาใกล้ๆนี้ นี่ รูเล็กอยู่ตรงนี้นี่รูเล็กอยู่ข้างนี้นี่ เอาวางตรงนี้ก่อน เราแกะออก ยางตัวนี้นะครับที่มัน รั่วนะ นี่นี่ นี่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 มันจะมีปุ่มตรงนี้นะคุณผู้ชมปุ่มตรงนี้นะ ปุ่มตรงนี้ล็อกตรงนี้นะ นี่มันปุ่มตรงนี้แล้วก็ใส่เข้าไปนี่ รูเล็กๆมันอยู่ แม่มือผมนี่เออใส่อย่างนี้ใช่ไหมคุณผู้ชม เสร็จแล้วเราก็ยกมาทั้งแผงเนี่ย ยกมาแบบนี้แล้วมาใส่นะครับเพราะเราไม่เคลื่อนอยู่แล้ว ใส่อย่างนี้เลย เสร็จนี้มันก็จะไม่หลงลืมแล้วครับ แบบนี้ก็ค่อยกดเข้าไปก่อน หมุนเข้าไปตัวหนึ่งก่อนก็ได้ ขอให้มันเข้าตัวก่อนมันต้องแน่น อ่าเดี๋ยวก็เอาตัวที่สองใส่เข้าไป ไม่ใช่เลยหรอกครับมือผมมันโดนน้ำมันบ่อยๆเนี่ยไม่ได้ครับมันแพ้แล้วตอนหลังๆนะครับ ก็เลยต้อง safety ตัวเองนะครับ ไม่ให้โดนน้ำมัน ใส่สองชั้นนะถุงมือผมนะครับ ทั้งถุงมือแพทย์แล้วถ้าถุงมือ พลาสติกด้านในนะครับถุงมือแพทย์มันก็ มันก็ไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันจับชิ้นงานมันง่ายเท่านั้นเองไอ้แต่ถุงมือผ้ามันจับชิ้นงานไม่ได้มันยากครับ ถุงมือแพทย์มันจะใช้แล้วก็ทิ้งนะคุณผู้ชม เราซื้อเป็นกล่องๆมาใช้เลยนะครับ ซื้อคำคำคู่เป็น คู่ไม่ได้ครับต้องซื้อเป็นกล่องเลย นี่คุณผู้ชมนี่แบบนี้นะ เออนี่มันรั่วได้นะคุณผู้ชมแบบนี้นะ นี่ นี่ไม่ต้องมาใช้อีกแล้วครับมันหมดนี่มัน นี่ดูเหมือนจะใช้ได้นะ <laughs> แต่ว่าใช้ไม่ได้ เอา ลองเปิดดูอะไรดูอันนี้ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม อ่ะเรียบร้อยคุณผู้ชม เท่านี้แหละครับไม่มีอะไรอันนี้ไม่ต้องมันรัดดีนะอันนี้มันมันรัดได้ดี เรียบร้อยเรียบร้อยคิดว่าคงจะไม่รั่วแล้วนะลองดูก็ได้เนาะ มันจะรั่วไหมเดี๋ยวลองปิดก่อนนะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะบอกว่าไม่ทำไมไม่ลองให้ผมดู จะคอมเมนต์ไปอีกนะครับ แต่จริงผมขี้เกียจนะ เพราะว่า ขี้เกียจเทน้ำมันอ๋อหลักลองก็ลองลองให้เพื่อนๆได้ดู มันรั่วไหมถ้ามันรั่วเราจะได้แก้ไขว่ามันรั่วตรงไหน ถ้ามันรั่วก็เปลี่ยนก๊อกนะครับมันมันถ้ามันยังรั่วอยู่นะเราก็สามารถเปลี่ยนก๊อกตรงนี้ได้นะครับก๊อกนี้ก็ หน้าแป้นมันอาจจะเสียในมันใช้ได้แล้วนะคุณผู้ชมมันไม่รั่วแล้วนะ ไม่รั่วก็พอเดี๋ยวผมจะเทน้ำมันออกเหมือนเดิมนะครับเอาปิดไปก่อน เดี๋ยวผมจะเทน้ำมันออกเหมือนเดิม ไม่รั่วนะนะคุณผู้ชมนี่ครับถือว่าใช้ได้อะ ผ่านครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับรั่วนั้นเนี่ยเดี๋ยวคาร์บูเรเตอร์มันก็ล้างปกตินะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะคงจะล้างเขานะใช้สองงานสกปรกแล้วครับคลิปนี้ลาเพื่อนๆ เรียกคุณผู้ชมที่บ้านทั้งบ้านไปก่อนสวัสดีครับนี่ใช้ได้นะมันไม่รั่วแล้วนะแต่ถ้าเราเปิดก็จะออกตรงนี้นะครับไม่เปิดแล้วมันเลอะมันเลอะมือผม